ป๊อบอิทแม่แบบดิน
กดติดตาม กดกระดิ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแจก ID กันนะคะ นี่ก็คือID ของ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน อันนี้เราเห็นใน TikTok นะคะ ทุกคนเราก็เลยเอามาใส่ดูนะคะ เห็นแบบมันสวยมากนะคะทุกคน นี่เลย แล้วเราก็จะไปตามที่ลูกศรบอกนะคะ ทุกคนถ้าเรายิ่งเข้าใกล้ลูกศรก็จะเลื่อนลดลงลดลงลดลงนะคะ นี่เลย แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปก็จะมีตะกร้านะคะ ทุกคน เนี่ยก็จะมีพวกชั้นพวกแอปเปิลพวกอะไรบ้างพวกผลไม้นะคะ แล้วก็พวกกับข้าวนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่โรงหนังกันนะคะ ทุกคน แล้วก็ใส่ ID แล้วนะคะ ทุกคนเราถ่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันไม่จับให้เรา นี่ค่ะต่อไปโรงหนังนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะใส่ ID ไว้ให้อยู่ข้าง เราจะบอก ID ที่ชื่อต้นคลิปนะคะ ทุกคน นี่เราโทรบอกเพื่อนเรากันนะคะ ทุกคนให้มาดูเป็นเพื่อนหน่อย นี่เลยเพื่อนเราก็รับบาตรเสร็จก็เข้าไปนะคะเขาก็จะมีชาเขียวให้เราด้วยนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะทุกคน ขออนุญาต